แดดก็ฮ้อนๆ พี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่กันที่นี่เลยครับพี่น้อง ส้มตำเรณูข้าวปุ้นซาวนะครับ ร้านนี้มีคนบอกว่ามันแซ่บนะ ก็เลยว่าสิมากินเบิ่งครับ ในตู้ก็มีปิ้งไก่ แม่ลาวก็ถาม เอาหยังลูก อยากกินหยัง สั่งมาเลยเด้อ นะ มีทุกอย่าง แซ่บทุกอย่างแล้วว่า นะครับ นะ ก็เลยสิว่าสิพาทำการสั่ง แต่อันดับแรกขอเลือกปิ้งไก่ก่อน เป็นปีกไก่ครับผม ปิ้งปีกไก่ไม้หนึ่งละกันนะ แล้วก็เป็นปิ้งกระดูกหมูครับ เนี่ย ปิ้งหมูเป็นตาแซ่บ เห็นอยู่ในตู้ พิกัดร้านก็อยู่เลยโรงพยาบาลวารินมานะครับ อยู่หม่องแยกกุดเป่งพี่น้อง อยู่หม่องแยกเลยครับ ก็สิเห็นเลยนะ อันนี้เอาหมูยอกับไข่ก่อน จัก 20 บาท สามหน่วย 20 เพิ่นว่า นี่แหละครับ แล้วก็หยิบใส่ถาดแนวนี้แหละ เอาไว้ให้ลาว เลยสั่งเป็นตำปลาครับพี่น้อง เนี่ย แม่ลาวก็ทำการตำให้เลยครับ ตำปลา มันเข้าไปข้างในบ่ได้ครับ เพราะว่าของลาวหลายแฮง แล้วลาวก็นั่งที่ประจำอยู่หั่นนะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ ครับ เอา เบิ่งลาวไป ลาวใส่หยัง เอาก็เบิ่งเอาเด้อ เอา มีปลาแดก มีบักเขือเทศ บักนาว บักหุ่งนะครับ แล้วก็มีอันผัก แนมบ่ทันครับ ลาวเฮ็ดเร็วแฮง แล้วก็สิมีอิหยังก็หอยครับ นี่ครับ พระเอกครับ ตำปลาต้องขาดหอยบ่ได้ ต้องมีหอย ข้าวปุ้นครับ ใส่เบะลงไป นี่ เป็นตากินครับพี่น้อง หอมครับ ปลาแดกลาวหอมหอมพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บอยู่ แม่ลาวก็นั่งคนๆ ไปครับ เจิบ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 นะ คนหลายๆ ครับ ร้านเนี่ย ส้มตำเรณูนี่เขาบอกว่าเป็นร้านดังครับของเมืองอุบล ก็มากินเบิ่งล่ะจักเทื่อ มันอยู่บ่ไกลจากบ้านพอดีครับ ขี่รถมาบ่ไกลก็ใส่มันโลดล่ะนะ พิกัดก็อยู่แยกกุดเป่งครับผม เลยโรงพยาบาลวารินมาครับ แยกกุดเป่ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ อันนี้เสร็จแล้วล่ะครับเนี่ย ตำปลาของเรานะ เสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ แม่ลาวมาวางไว้ให้นี่ เสิร์ฟเบะลงกับกล่องข้าว อ้าย อย่าถ่าย อยากอาย ลาวว่า โอ้ยเนาะ จังแม่น ตำปลาครับพี่น้อง ตำปลายั่วๆ เป็นตากินครับ หอมครับ หอม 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 เอ้า บาดนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็สิมีน้ำมันอิหยังก็น้ำยาข้าวปุ้นกะทิ พวกข้าวปุ้นบีบเองนะครับ เส้นเฮ็ดเองครับพี่น้อง พวกกันขนมจีน ก็สิมีหลากหลายอย่าง มีหลากหลายน้ำยาครับ ก็สิมีน้ำยา อันนี้เป็นน้ำยาปลาแดกครับผม น้ำยาปลาแดกนะ ส่วนนี้น่าจะเป็นน้ำยาป่าครับ แล้วก็จะเป็นน้ำยากะทิครับพี่น้องนะ ก็มีหลากหลายอย่างครับ แล้วแต่คนมักครับพี่น้อง มักแบบใดก็มากินครับ เนี่ย แซ่บแน่นอน การันตีว่าซั่น เพราะว่าลูกค้าลาวหลาย คนก็หลายแฮง อันนี้เอาไปเสิร์ฟโต๊ะเฮาครับ ที่เฮาได้สั่งไว้ มา มาค่ะ ย่างนำก้นมา จะไปวางไว้โต๊ะให้ มาเด้อ แซ่บทุกอย่างว่าซั่น เอาลองเบิ่งมื้อนี้สิแซ่บอีหลีบ่ มากับเมียครับ ลุงต่าย เจ๊ฟ้าสางบ่ว่างครับมื้อนี้ติดธุระติดภารกิจครับ เริ่มมาวางหลากหลายอย่างแล้วครับ ก็เลยสั่งอาหารอีสานไปนำครับ ซกเล็กครับพี่น้อง อยากกินซกเล็กว่าซั่น เมียผู้ข้าอยากกินซกเล็ก เพิ่นว่า เอ้า จัดให้ พ่อลาวก็เฮ็ดให้นะครับ มีครบครับ ส้มตำเรณูมีทุกอย่างครับผม พวกอาหารอีสานก็มีครับ อยากกินหยังก็สั่งเอาเลยครับ มีหลากหลายอย่างครับ อันนี้พ่อลาวเฮ็ดซกเล็กครับ แล้วก็แบบเฮ็ดแบบชำนาญการ เทเจิบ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  อันเขียวๆนี่บ่แม่นอันน้ำเขียวเด้อพี่น้อง บีเด้อครับ เนี่ย แล้วก็น้ำปลาใส่ลงไป นี่ ซกเล็กครับ ซกเล็ก เอา คนให้มันเข้ากัน พ่อลาวว่า สีชมพูอย่างดี โอ้ หอม หอมเสยพี่น้องเอ้ย เอา แล้วแล้วลาวว่า เอา คือแล้วง่ายแท้ โอ้ย เฮ็ดมันยากหยัง เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บคือเก่า ตัวคนมีฝีมือเพิ่นว่า พ่อบ่ได้ว่า ข้อยว่าเอง เว้าหยอกลาว แต่มันก็เป็นตาแซ่บอยู่ครับ เบิ่งจากสีแล้ว อันนี้เอื้อยเพิ่นก็เอาผักใส่ เสร็จแล้วค่ะ เสิร์ฟค่ะ นี่ เสิร์ฟเรียบร้อยครับ ซกเล็ก แดงใจวาย เป็นตากินครับ ลองเบิ่งก่อนดู แล้วก็สิมีตำป่าครับ ตำป่า ปิ้ง ปีกไก่ หมู ขนมจีน ไข่ต้ม เสียไปละหน่วยหนึ่งครับ จักไปไสบ่ฮู้ครับ เอ้า บาดนี้ มา พี่น้อง จัดการเลย เริ่มจากตำป่าครับ ตำป่าคำใหญ่ๆ โอ้ ตำป่า ตำป่า มาเด้อครับ พิกัดร้านก็อยู่กุดเป่งครับผม แยกกุดเป่งครับพี่น้อง ยัดก่อนตอนนี้ โอ้ย แซ่บ อร่อยมาก เป็นตำป่าที่สุดยอด อร่อย ผมต้องเอาข้าวจ้ำแล้วครับ แบบนี้นะ ปั้นข้าวแล้วครับ แซ่บครับ ผ่านครับ ผ่าน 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 สุดยอด สุดยอด หลายคนแนะนำมาว่าส้มตำเรณูแซ่บ มันแซ่บอีหลีตัวนี้ โอ้ จัดให้ตามคำขอแล้วเด้อมื้อนี้ มาครับ ยัดครับ นี่ ตำบักหุ่ง เอ้ย ถืกใจครับ แซ่บ แซ่บครับ สุดยอด สุดยอดอีหลี แซ่บ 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 เอ้า ต่อไปเป็นหมูครับ ซี่โครงหมูครับ นี่ ยัดเข้าไป แซ่บครับ นัว กินกับข้าวนี่พอดีเลยครับ บ่เค็มครับ นัวกลมกล่อม เอาข้าวปั้นละครับ ยัดละนะ แซ่บครับ ปีกไก่เบิ่งก่อนดู เอาเบิ่ง มาเด้อพี่น้อง ไผบ่ทันกินข้าวมากินนำกันครับ นี่ สีกออกครับ นี่ครับ ปีกไก่ ยัดเลยครับ นี่ หนังกรอบๆ มันๆ แซ่บครับ พรุ่งนี้ค่อยลดแล้วกัน กินไปก่อนมื้อนี้ ความอ้วนค่อยลดมื้ออื่น กินเลย ตามใจปากจักมื้อแซ่บ เอ้า มาครับ ไก่ครับ ไก่ ยัดเข้าไป สุดยอด กินกับข้าวเหนียวกับตำบักหุ่งนี่เข้ากันดีครับ แซ่บครับ เอ้า มาแล้ว หมูยอ หมูยออุบลครับ ไปไสก็บ่แล้วหมูยอครับ แซ่บครับ กินกับข้าวนี่แซ่บแซ่บ ใส่น้ำปลาจักเล็กน้อยนี่ เข้ากันดีเลยครับ ตามด้วยไข่ต้ม ไข่ต้ม เอาเหี่ย ซ่างมันเถาะ กินคือเก่าล่ะ ไข่ต้ม ตักน้ำตำบักหุ่งใส่นำครับ มันจั่งสิแซ่บครับ บีออกก่อนครับ ไข่ อย่างละเคิ่งนี่ครับ เทน้ำใส่พร้อมตอนบักหอย มา บาดนี้ พี่น้องครับ มาครับ กินนำกันครับ สาม สอง หนึ่ง ยัดครับ ไข่ต้มกับน้ำปลาร้านัวๆ ครับ แซ่บครับ เข้ากันดีเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ พิกัดร้านก็อยู่กุดเป่งครับผม เลยโรงพยาบาลวารินมาครับ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนสิฮอดสะพานดำครับ อีกประมาณเกือบกิโลหนึ่งฮอดสะพานดำครับ เอ้า ยัดครับนี่ แยกกุดเป่งอะครับพี่น้อง ผู้ใดมาบ่ถืกก็ตั้ง GPS มาเลยครับ ส้มตำเรณู แยกกุดเป่งนะ เจอแน่นอนครับ นะ อันนี้ข้าวปุ้นครับ กินข้าวปุ้นกับตำบักหุ่ง ตำป่านั่นละ คุยคักๆ เอาแซ่บๆ อ้าย บักพริกกะตอนใหญ่โพด โอ้ย เหี่ย ได้กินบ่น้อมื้อนี้ พร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ยัดครับนี่ โอ้ย ดูดนิ้วเลย แซ่บครับ สุดยอด สุดยอด เยี่ยม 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 แซ่บ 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 มาบัดนี้ ซกเล็กครับ ต่อด้วยซกเล็ก เอาเบิ่งก่อนดู ซกเล็กนี่ แซ่บบ่ นี่ครับ หยดติ๋งๆ เลยครับ มาพี่น้อง ซกเล็กครับ ยัด เฮ้ย ซกเล็กก็แซ่บ ต้องอีกครับ เบิ้ลครับ เบิ้ล นี่ แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บ มา เข้าท่าเว้ยร้านเนี่ย ส้มตำเรณูนี่มีทุกอย่าง แซ่บทุกอย่างเลยครับพี่น้อง สุดยอด อร่อยจริงๆ ครับ สุดยอดเลยมื้อนี้ ห้าขว เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ